ครับ วันนี้เฮามาเล่าค่าวหงส์หินกั๋นต่อนะครับ บท 15 นี่ก็ได้ไปอยู่ 11 ต๋อนแล้วนะครับ วันนี้มาเถิงต๋อนตี้ 12 นะครับ <laughs> ก็อันพญาปาลากับวิมาลาเตวีเปิ้นก็จะเกียมเข้าไปในวังแล้วนะครับ ครับ อันตกลงกั๋นเรียบร้อยแล้ว โอเค <laughs> เฮาก็มากอยต่อเลยนะครับ ครับ ก่อนตี้เฮาจะดำเนินค่าวต่อนะ เฮาไปกอยลักษณะของก๋านเขียนค่าวของเปิ้นหื้อก่อนนะครับ ค่าวโบราณนะ เปิ้นมีหลักก๋านเขียนของเปิ้นนะครับ ก็คืออันเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า โอเคนะครับ มันก็จะทำหื้ออันวรรคตี้ 1 นะ หันก่อ วรรคตี้ 1 นะ และวรรคตี้ 3 นะ เป๋นสามกำเป๋นส่วนใหญ่ หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ เป๋นสามกำก่อน เน้น หันก่อ ถ้ามันอธิบายความบ่ชัดก็อนุโลมหื้อเป๋นสี่ได้ไหม อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย หันก่อ อนุโลมหื้อเป๋นสี่ได้ มันก็เหมือนกับอันกลอนแปดตลาดในภาคกลางเนาะครับ <laughs> เปิ้นบอกว่าบาทนี่มันมีแปดกำ ถ้าเขียนบ่ชัดเปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นเก้าได้ นะ มันก็คล้ายๆ กั๋นนะครับ หลักก๋านนะ โอเคนะครับ ครับ เฮามาดูอันฉันทลักษณ์เลยนะครับ มาฉันทลักษณ์ค่าว อันปกติค่าวหงส์หินนะมันเป๋นค่าวเก๊าเหง้าของอันค่าวล้านนานะครับ เปิ้นมีมาตั้งแต่ 300 400 ปี๋แล้วนะครับ เล่ากั๋นในวัดในวานะครับ หันก่อ เปิ้นค่าวนึ่งบทนะ บทนึ่งบทน้อยๆ เนี่ย มันจะมีอยู่สามบาทนะครับ บาท 1 บาท 2 บาท 3 หันก่อ หันก่อ โอเคนะครับ มันเนึ่งเป๋นนึ่งบท นึ่งบทน้อยๆ โอเคนะครับ หันก่อ อันแต่ละอันบาทนั่นนะ มันจะมีอันสี่วรรคนะครับ วรรค 1 วรรค 2 วรรค 3 วรรค 4 หันก่อ <laughs> กำต๊ายวรรคไหนมา กำต๊ายวรรคอะ เปิ้นจะก๋ำหนดเสียงไว้หื้อนะครับ แต่ละวรรค แต่ละวรรคนะ บ่ใจ้ว่าเขียนกั๋นไปเลยนะ <laughs> เข้าหามากอยแล้ว เข้าหามากอย ต๊าย เริ่มเลยนะครับ เริ่มบาทตี้ 1 นะ อันต๊ายวรรคตี้ 1 บาทตี้ 1 เปิ้นบอกว่าลงเลยสองเสียงนะครับ ได้เสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ จร กุญจร จรเสียงสามัญครับ <laughs> อันวรรคตี้ 2 นี่ลงด้วยเสียงตรีครับ หันก่อ อันสั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ไม้เป๋นเสียงตรียาว ฮะ โอเคนะครับ หันก่อ ไม้เป๋นเสียงตรียาวนะครับ หันก่อ ไม้ อันสั้นก็ได้ ยาวก็ได้นะครับ บ่ว่ากั๋นนะ แต่ <laughs> เปิ้นเอาไม้เป๋นเสียงตรียาว หันก่อ อันวรรคตี้อัน 3 เนี่ย ลงด้วยเสียงโทพิเศษ โทเมือง ไก่ โอเคนะ ไก่ โอเคนะครับ ไก่นี่มันเป๋นเสียงโทเมือง โท เมืองโทพิเศษของจาวไตยวนโดยเฉพาะนะครับ บ่ว่าอันไตยวนเจียงแสน ไตยวนเจียงใหม่ ไตยวนสีคิ้ว ไตยวนอันเสาไห้ สระบุรีนะครับ ไตยวนคูบัว ราชบุรีว่าเนี่ย เนี่ย ไตยวน สำเนียงของไตยวนตังหลายนะ ไก่ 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 ก้า กุ้ม หันก่อ มันจะสูงกว่าอันภาษาไทยไปครึ่งเสียงนะครับ อันภาษาไทยเปิ้นอันใกล้นะครับ ไกล ใกล้ ไกล ใกล้ ใกล้ มันเสียงโทปกตินะครับ อันภาษา อันสำเนียงไตยวนนะ ไก่ ไก่ มันขึ้นไปหน้อย ขึ้นไปหน้อย เป๋นครึ่งเสียงนะครับ ครึ่งเสียง บ่เถิงเสียงตรีอะ ประมาณครึ่งเสียง หันก่อ เนี่ย เปิ้นตึงฮ้องว่าเสียงโทพิเศษ มันเป๋นของไตยวนโดยเฉพาะนะครับ อันกำนี้อันไตลื้อเปิ้นออกเสียงเอกนะครับ เป๋นไก่นะครับ <laughs> ไก่นี่ก็เป๋น ไก่นี่เป๋นเสียงจัตวานะครับ จัตวาเนี่ยเป๋นเสียงปู๊นไปใก้ๆ เสียงตรีปู๊นนะ หันก่อ อันเนี้ยมันปิ้นกั๋นนะครับ หันก่อ อันไก่นี่ก็เป๋นไก่ ไก่ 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 มันเป๋นยังไงมา เอาละ จะไปเอาเสียงอัน อันนี้มันเป๋นสัญลักษณ์ของไตยวนเจียงใหม่เนอะ จะไปเอาสัญลักษณ์ของอันไตลื้อไตยองมาโป้นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เหมือนกั๋นเนี่ย มา เอาเนี่ย ป่าไม้เนี่ย ไม้นี่มันเปิ้นออกเสียงโทนะครับ ไม้นะ ไม้ <laughs> ไม้ อันนี้ป่านี่ก็อันเป๋นป๋านะครับ ป๋าไม้ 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 <laughs> ไม้นะครับ ไม้ <laughs> ไม้นะครับ ไม้นะครับ <laughs> เป๋นไม้เนี่ย เป๋นเปิ้นออกไม้นะครับ <laughs> เนี่ยมันเป๋นอย่างเงี้ย มันสำเนียงเอาอันไตลื้อกับไตยองมาป๋น มันปิ้นกั๋นไปหมดแล้วก็ <laughs> โอเคนะ วรรคตี้สี่นี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ หันก่อ เมือง เมือง หันก่อ สามัญเมือง หันก่อ <laughs> อันไตลื้อเปิ้นเมือง <laughs> เมือง มันขึ้นไปแหละ หันก่อ มันเมือง <laughs> เมือง หันก่อ มันเมือง บ่ใจ้เมืองนะครับ บ่ใจ้เมืองเฉยๆ เป๋นเมือง เมือง <laughs> มันเป๋นอย่างเงี้ย มันปิ้น มันสับกั๋นไปหมดแล้วครับ เอาละ อันนี้เรา ปอมืดกุ้ม กุ้ม อันกุ้ม กุ้ม <laughs> บ่ใจ้มืดกุ้ม <laughs> โทษที โทษที กุ้มครับ กุ้ม เสียงตรี อันนี้เนี่ย กุ้ม กุ้ม บ่ใจ้กุ้ม กุ้มเฮ้ นั่นน่ะ กุ้ม กุ้ม <laughs> ปอมืดกุ้ม เสียงตรีมา เสียงตรี กุ้ม โอเคนะครับ หันก่อ อันวรรคตี้สองนี่ลงด้วยเสียงจัตวาครับ เหลือง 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 จัตวา กุ้ม กุ้มเนี่ย หันก่อ กุ้มนี่เปิ้นมัน ไตลื้อเปิ้นกุ้มนะครับ กุ้ม <laughs> เปิ้นออกเสียงโท หันก่อ ไอ้เหลืองเนี่ย เหลืองเสียงจัตวาเนี่ย อันไตลื้อเปิ้นออกเหลือง เหลือง เหลือง <laughs> มันเป๋นอย่างปั๊บ ปั๊บ โอ้โห มันปิ้นกั๋นไปหมดนะครับ เอาไป เอาละ เอาละ โอเคแล้วครับ รอมันมืดกำ <laughs> อันจอมันเป๋นอย่างนี้ครับ จอพิเศษ <laughs> เอาวรรคตี้สามนะครับ วรรคตี้สาม อันลงด้วยเสียงสามัญครับ เหลือง เหลือง เอาละ บ่อู้ละ เสียงไตลื้อกับไตยอง เอาไตยวนเจียงใหม่นะครับ อันวรรคตี้สามลงด้วยเสียงอันนั้น โทพิเศษโทเมือง ก้า <laughs> เอาโทพิเศษโทเมือง อันเป๋นของไตยวนนะครับ ก้า <laughs> เอาละ ต่อไปนะครับ วรรคอันบาทตี้สามนะครับ บาทตี้สาม วรรคตี้หนึ่งนะครับ วรรคตี้หนึ่งกับบาทตี้สามนะ ก็เหมือนกับวรรคตี้หนึ่งกับบาทตี้หนึ่งนะ อันเดียวกั๋น หันก่อ เปิ้นหื้อได้สองเสียงเหมือนกั๋นนะ จะเอาเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ ลง ลงเป๋นเสียงอันสามัญครับ หันก่อ วรรคตี้อันสองนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง ต้า <laughs> ต้า หันก่อ อันนี้มันโทเมืองนะครับ หันก่อ อันวรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ นำ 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 <laughs> นำนะครับ อันวรรคตี้สี่นี่ลงด้วยเสียงอันนั้น ตี๋นะครับ ม้า ม้า เสียงตี๋นะครับ ม้า โอเคนะครับ ได้อะไรมา ฉันทลักษณ์สามบาท เอาแถมหนึ่งบาท มาเถิงบาทตี้หนึ่งนะครับ บาทตี้หนึ่ง วรรคตี้หนึ่ง บาทตี้หนึ่ง เปิ้นบอกหื้อลงได้สองเสียง ปาลา ลาเสียงสามัญนะครับ หันก่อ จัตวาก็ได้ สามัญก็ได้ ลาเป๋นเสียงสามัญครับ หันก่อ วรรคตี้สองนี่ลงด้วยเสียงตรีครับ อันฟ้า เสียงตรียาวครับ หันก่อ เสียงตรีสั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ฟ้า เสียงตรียาวครับ หันก่อ อันวรรคตี้อันสามเนี่ย อันลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมือง ก้า ก้านะครับ หันก่อ ก้า โทพิเศษโทเมืองนะครับ โทเมือง อันวรรคตี้สี่นี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ ตาง ตาง หันก่อ <laughs> โอเคนะครับ ต้องใจ๊เสียงแบบอันเสียงสำเนียงของไตยวนนะครับ ไตยวนเจียงใหม่นะครับ <laughs> หรือไตยวนทั่วไปก็ได้นะครับ หันก่อ ครับ ได้แล้วนะครับ หันก่อ ฉันทลักษณ์ ฉันทลักษณ์ทั้งหมด หันก่อ อันสีชม หมายเครื่องอันกำตี้มันเป๋นสีชมพูตี้หมายไว้เนี่ย เปิ้นก๋ำหนดเสียงไว้ตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับ ต้านไปเขียน บ่ใจ้ไปเขียนไปเลยนะครับ มันต้องเอาเสียงนี้เสียงนี้ หันก่อครับ เอาละ ต้านฮู้ละ ฉันทลักษณ์นะ แล้วก็ต้านฮู้ก็ว่าเปิ้นฮ้องว่าค่าว มันมาจากไหนอย่างใดนะครับ หันก่อ มันเป๋นอย่างนี้นะ เปิ้นเอากำต๊ายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ย เมือง ก้า ม้า ตาง อันนี้เนี่ย กำต๊ายของแต่ละบาทเนี่ย เอาไปโยงอัน ไปก้องกับอันโยงหรือก้องอันต๊ายวรรคตี้สองของบาทต่อไปนะครับ บาทต่อไปนะ มันก็จะก้องมัดฮ้อยกั๋นไปอ่ะ ฮ้อยกั๋นไป เอา มาหันก่อ <laughs> ก้องฮ้อยนะ มันมีกี่บาทกี่บาทก็ฮ้อยกั๋นไป ไป ยาวไปเลย ยาวไปกิ๊กๆ อะ ยาวเหมือนเจื้อกค่าวก็ยาวไป โอเคแล้ว หันก่อ เข้ามาดูแล้วครับ หันก่อ กำต๊ายของบาทตี้นึ่งเนี่ย เมือง เมือง หันก่อ เปิ้นก็มาก้องกับเหลือง ต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้สองเนี่ย หันก่อ อันสระเอื้อง สระเอื้องนะ หันก่อ โอเคแล้ว หันก่อ กำต๊ายของบาทตี้สองเนี่ย อันก้า ก้าเปิ้นก็มาก้องกับต้า ต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้สามเนี่ย หันก่อ สระอา สระอา <laughs> ครับ อันกำต๊ายของบาทตี้สามเนี่ย ม้า เปิ้นก็มาก้องกับฟ้า ต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้นึ่งของบทต่อไปเนี่ย หันก่อ มันก็จะก้องอันนี้ไปเรื่อยๆ นะ ก็บ่มีหื้ออันหลุดนะครับ หันก่อ มันเปิ้นหื้อไปก้องออกไปเลย เหมือนยาวไปเรื่อยๆ เหมือนเจื้อกค่าวนะ <laughs> อันเมินๆ ไป อันเจื้อกมันบ่ใค่ฮ้องนะ บ่ฮ้องค่าวเฉยๆ แล้วก็เลยฮ้องค่าว หันก่อ <laughs> ปัจจุบันนี้ก็เลยฮ้องค่าวนะครับ <laughs> เอาละ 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 ต้านฮู้แล้วนะครับ ระหว่างบาทนี่เปิ้นเอาสระไปก้องนะครับ เอาละ ระหว่างวรรคแล้วครับ ระหว่างวรรคเปิ้นเยียะใดกั๋นครับ อันนี้นะ เอาละ เอาละ เอา อู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปเนาะ วรรคอันกู้ตี้นึ่งกับวรรคตี้นึ่ง วรรคตี้สองเนี่ย เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ <laughs> กู้ตี้สองกับวรรคตี้สอง วรรคตี้สามเนี่ยมา กู้ตี้สามกับวรรคตี้สาม วรรคตี้สี่นะ เฮาอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ มาอธิบายเป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ ครับ อันวรรคตี้นึ่งกับวรรคตี้สองของอันของค่าวหงส์หินเนี่ย เปิ้นจะเน้นนะครับ เน้นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ มันบ่เหมือนอันระหว่างบาทนะ ระหว่างบาทเปิ้นเอาสระไปก้องกั๋นนะ <laughs> อันแต่ระหว่างวรรคอันนี้เปิ้นจะเอาเนื้อเรื่องอัน เอาเนื้อเรื่องมันอันสัมผัสกั๋นเนี่ยก็เอาไว้ อันเนื้อเรื่องมัน อันต่อเนื่องอะนะ อู้ฮู้เรื่องอันนั้นน่ะ มาหื้อมันเอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่ ฮะ อู้กั๋น หื้อมันอันบอกได้ว่า อัน who what when where why <laughs> มันทำอะไร ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร อันนั้นยังก็ว่าไปนะ มา มันเนี่ย เอาอย่างอั้นมากกว่า บ่ใจ้เอาสระไปก้องกั๋นเหมือนแต่ละบาทแต่ละบาทนะครับ ก็เอามาไล่ก่อนนะครับ ขี่กุญจรออกจาก <laughs> ออกจาก <laughs> มันมีสระออน สระออนเดี๋ยวนี้เลยไหม <laughs> หันยังครับ หันก่อ อันนี้เปิ้นบอกว่าอันสัมผัสแบบเนื้อเรื่อง <laughs> เอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่นะครับ <laughs> เนื้อเรื่อง เนี่ย เอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่นะครับ ขี่กุญจรออกจากป่านะ <laughs> ออกป่า ออกจากป่าไม้ หันก่อ โอเคนะครับ อันนี้เรา ปอมืดกุ้ม ปอมืดกุ้ม <laughs> ฝุ่นกุ้ม <laughs> ไอ้กุ้มกับกุ้มเนี่ยพอดี โอเค มันสระอุ้ม สระอุ้มนะ พอดีมันปุ๊กมันสัมผัสได้ก็โอเคแล้ว เอา มันมืดกุ้มก็มา ฝุ่นกุ้ม มืดกุ้ม <laughs> เอาละ ได้ไปปุ๊กสัมผัสสระไปอีกตี้แล้ว <laughs> อันต่อไปนะครับ จตุรงค์ออกยาย <laughs> มันมีสระอง สระองนี่เลย <laughs> ออกยาย <laughs> อันนี้ครับ อันนี้เป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องนะครับ เอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่ หันก่อ ต่อไปแล้วครับ ต่อไปนี่ พญาปาลากับองค์ <laughs> กับองค์นอกฟ้า <laughs> หันยังครับ มันมีสระอา สระอาเนี่ย หันก่อ สรุปแล้วก็ อันปุ๊กสัมผัสสระไปเหียหากู้เดียว หันก่อ กู้นี้ กู้นี้ ไอ้กุ้มกับกุ้ม <laughs> กุ้มกับกุ้ม หันก่อ นอกนั้นเป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องหมด <laughs> โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้สองและวรรคตี้สามนะครับ วรรคตี้สองและวรรคตี้สามของแต่ละบาทเนี่ย โอเคนะ เอามาอู้เถิงอันวรรคตี้สอง วรรคตี้สามของบาทตี้หนึ่งนี่ก่อนนะ บาทตี้หนึ่งนี่ไว้ ปกติแล้วนะครับ อันวรรคตี้สามเนี่ย จะต้องทำหน้าตี้เป๋นสามตั๋วเหลียว พอดีมันเป๋นสี่กำ ใช่ไหม มันอนุโลมมาเป๋นสี่ได้ โอเคแล้วครับ อันนั้นกำต๊ายวรรคของบาทตี้สามเนี่ย จะต้องทำหน้าตี้เหลียวไปหาต๊ายวรรคตี้สอง ใช่ไหม อันวรรคตี้สองและวรรคตี้สามของบาทตี้หนึ่งและบาทตี้สามเนี่ย เปิ้นอนุโลมหื้อเหลียวแบบอันสระก็ได้ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะ เหลียวเนื้อเรื่องก็คือสระอื่นๆ นะ <laughs> สระอื่นๆ นะครับ อันนี้เหลียวแบบสระ หันก่อ ไก่เหลียวไปหาไม้ <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้โอเคนะครับ เหลียวไปหาไม้ หันก่อ หรือจะเป๋นเหลียวเป๋นสระอื่นๆ ก็ได้นะครับ ตี้มันเอาเนื้อเรื่องมันคล้องจองอะนะ โอเคแล้วครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปอันวรรคตี้สองและวรรคตี้สามของบาทก้อมเนี่ย บาทก้อมค่าวก้อมเนี่ย อันนี้สามตั๋วเหลียวนะครับ วรรคตี้สามเนี่ย สามตั๋วเหลียวนะครับ เน้นกำต๊ายวรรคตี้สามเนี่ย เน้นหื้อมันเหลียวไปแบบสระนะครับ <laughs> หันก่อ ไปหาวรรคตี้ต๊ายวรรคตี้สองเนี่ย หันก่อ มันก็บ่เหมือน อันวรรคตี้สอง วรรคตี้สามของบาทตี้หนึ่ง บาทตี้สามนี่มันได้สองอย่าง หันก่อ อันนี้ได้อย่างเดียวนะครับ หันก่อ เน้นนะครับ เน้น เน้นหื้ออันเหลียวไปแบบสระนะครับ หันก่อ เน้นนะครับ เหลือง เหลียวมาหาเหลือง หันก่อครับ เน้นนะครับ บ่ใจ้บังคับนะครับ มันก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่ว่าถ้ามันอันเนี้ย ไอ้เรื่องเนี่ยมันเป๋นอันกำ อันเสียงอื่นๆ เนี่ย เป๋นเหลือง เป๋นเรื่อง เป๋นเรื่องเนี่ย อันนั้นน่ะ จะต้องเอาเหลือง เหลือง เรื่องอย่างนั้นไปไว้ข้างหน้า หันก่อ แล้วลงกำตี้เป๋นเสียงสามัญอยู่ตรงเนี้ย ก็แต่งเป๋นหัวเฮือโยง หันก่อครับ ก็หันกั๋นมาหลายเตื้อแล้วนะ หัวเฮือโยงนะครับ ต้านก็ไปปื้นๆ กอยนะครับ หันก่อ ต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ยนะครับ อันนี้ก็อู้ไปแล้วนะครับ หื้อได้สองอย่างนะครับ จะเหลียวแบบสระก็ได้ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ อันนี้นำ เหลียวมาหาต้า <laughs> มันต้องเอาเสนา พอดีมันมีนาเนี่ย หันก่อ อันนี้มันเป๋นอันเปิ้นฮ้องว่าอันหัวเฮือโยงนะครับ เปิ้นเอามาโยงตังหน้า นากับต้าเนี่ย <laughs> โอเคนะ อันนี้เป๋นหัวเฮือโยงนะครับ หันก่อ นากับต้า อันนำเนี่ยมันเหลียวไปแบบเนื้อเรื่องนะครับ แต่อันนี้มันเป๋นหัวเฮือโยง นานะครับ นากับต้า โอเคนะครับ สระอา สระอามันอยู่ตังหน้าไป โอเคนะครับ อันต้านหันแล้วนะครับ หันก่อ อันวรรค อันนี้ก็เหมือนกั๋นนะ อันนี้ก็อันวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ยมันก้าเหลียวมาหาฟ้า อันนี้เหลียวแบบสระนะครับ ก็ได้สองอย่างนะครับ หันก่อ เอาละ ต่อไปวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 นะครับ ครับ อันวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของอันบาทตี้ 1 เนี่ย และก็บาทตี้ 3 เนี่ย หันก่อ บาทตี้ 1 เนี่ย หันก่อ บาทตี้ 3 เนี่ย เมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วนี่เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ เพราะเปิ้นถือว่าไอ้สองตั๋วหลังเนี่ย สองตั๋วหลังเนี่ย อาจจะไปสัมผัสกับสามตั๋วหน้าได้นะ หรือสี่ตั๋วหน้าเนี่ย <laughs> ด้วยสระ หรือด้วยอักษร หันก่อ อักษร บ่าเดี่ยวอันวันนี้มันบ่มีสักอย่างนะครับ มาสัมผัสสักอย่างนะครับ โอเคนะครับ <laughs> ก็บอกหื้อฮู้แล้วว่า อ๋อ เมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วเปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะ เปิ้นจะพิมพ์ติดๆ กั๋นนะ เมื่อสมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋นะ <laughs> โอเคนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เปิ้นได้แยกกั๋นเนี่ยนะครับ <laughs> อันต๊ายวรรค อันบาทวรรคตี้ 1 และวรรคตี้ 3 เนี่ย เปิ้นแยกเป๋นสองวรรค สองวรรคเนี่ยนะครับ มันเหมือนตี้เฮาหันปัจจุบันเนี่ย มันก็จะทำหื้อแต่ละบาท แต่ละบาทนะ มันมีอยู่สี่วรรค สี่วรรค สี่วรรคนะครับ มันเหมือนตี้หันเนี่ย โอเคนะครับ เพราะว่าเหตุผลก็คือ ต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย หันก่อ ต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย เปิ้นของบาทตี้ 1 เนี่ย หันก่อ เปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นนะครับ <laughs> คือเสียงโทพิเศษโทเมือง <laughs> โอเคนะครับ อันกำต๊ายของอันบาทตี้ 3 ของอันบาทตี้ 3 เนี่ย หันก่อ วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย เปิ้นเป๋นเสียงสามัญว่าไงนะ เปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะเปิ้นนะ โอเคนะครับ <laughs> ท่านคงเข้าใจ๋นะครับ อธิบายหื้อฟังนะครับ อันต่อไปวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของบาทก้อมนี่นะครับ หันก่อ อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกับอันวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 เนี่ย ตังหน้าเนี่ย มันเน้นเป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ หันก่อ แต่ถ้ามันปุ๊กสัมผัสอันสระได้ก็ดีนะก็ สุริยาเรืองก๋ำลังแดดกล้าเนี่ย มันฮู้กั๋นนะ มันฮู้เรื่องกั๋น หันก่อ มันเป๋นเรื่องเดียวกั๋นเลย สุริยาเรืองก๋ำลังแดดกล้า มันแดดกล้า มันเรืองๆ อะ เรืองลงมาก็แดดมันยังกล้าอยู่ <laughs> โอเคนะครับ อันเนี้ย อันนี้คือลักษณะของอันก๋านสัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสระหว่างบาท ระหว่างวรรค จุดอ่อนจุดแข็งตรงไหน ก็อธิบายไว้หื้อหมดแล้วนะครับ แต่อย่างว่า <laughs> ค่าวหงส์หินเนี่ยนะ เปิ้นยังจะเน้นอยู่นะครับ แถมสามสี่อย่างก่อนนะครับ ไอ้มา เปื้อหื้อค่าวมันมื่นลื่นไหลนะ มื่นลื่นไหล คือจ๊อยกั๋นไป เวลาอ่านก็อ่านไป หื้อมันไหลมื่นปากไป โอเคนะครับ อันนี้มันค่าวมันมื่นปาก <laughs> โอเคนะครับ เปิ้นจะเน้นอยู่แถมสามสี่อย่างก่อนนะครับ หันก่อ ครับ อันแรกก็คือเอก เน้นเอกส่งครับ อันแรกอะ เปิ้นหันอันนี้เนี่ย อันเสียงตรีนะ เสียงตรีอยู่ตี้ไหนนั่นน่ะ เสียงโทพิเศษอยู่ตี้ไหนนั่นน่ะ เปิ้นจะเน้นเอกส่งเข้าไปใส่นะครับ หันก่อ เน้นเอกส่งเข้าไปใส่เลย ใส่หื้อมันน่ะ ถ้ามันใส่บ่ได้ก็บ่เป๋นหยัง แต่ใส่หื้อได้นักๆ ใส่หื้อได้นักๆ นักๆ นะครับ หันก่อ แล้วมันจะม่วนไปเองนะครับ โอเค เอกส่งนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือไม้เอกเสียงเอกนะครับ แล้วก็ไม้เอกเสียงโท แล้วก็เสียงเอก แล้วก็เสียงโทนะครับ เดี๋ยวเฮาไปไล่ก่อนนะครับ หันก่อ อันต่อไปนั่นก็คืออันเปิ้นจะเน้นอันกำตี้มันเป๋นอันอักษรตั๋วเดียวกั๋น อันสองตั๋วติดกั๋นนะ หันก่อ อย่างนี้ก็ได้ ไก่ ไก้ ไก่กับไก้ หันก่อ เหลือมันเป๋นสระกู้แถมตั๋ว หันก่อ ไก่กับไก้เนี่ย หันก่อ แล้วก็อันตี้สามก็เป๋นอันสระกู้ สระอันตั๋วเดียว อันสระเหมือนกั๋น หันก่อ อันกั๋นนี้ก็ไก่กับไก้เนี่ยก็เป๋นสระตั๋วเดียวกั๋นเหมือนกั๋นนะ ก็ตึงอักษรตึงอันสระ หันก่อ มันเป๋นอย่างนั้น หันก่อ อันเนี้ยคือเน้น เน้นแล้วมันม่วน หันก่อ อย่างเนี้ยอักษรอันปลาเนี่ยก็ญาปา อย่างเนี้ยมันก็เป๋นอันสระกู้นะครับ หันก่อ โอเคนะครับ อันต่อไปนั่นก็คืออันตี้สี่อะ ก็คือกำซ้ำม่วนนะครับ เมินๆ ก็ใส่มาหื้อเตื้อเนาะครับ มา อย่างเช่น ไปปู๊น ไปแพ้ <laughs> กำไปแล้วมันซ้ำแล้วมันม่วน <laughs> มันอู้ซ้ำแล้วมันม่วน เอาละ เอาละ เฮามาไล่ก่อนนะครับ ขี่กุญจร <laughs> ออกจากป่าไม้ ตึงออก ตึงจาก ตึงป่า เอกหมดนะ เอกหมดนะครับ เห็นไหม อันนี้เอกหมด ส่งไม้ ไม้มันเสียงตรีไหม <laughs> อันนี้ตึงออก ตึงออกกับเสียงเอกนะครับ จากกับเสียงป่า เอกนะครับ ป่ากับเสียงเอกนะครับ เห็นไหม อันนี้เป๋นเอกส่งตึงหมดตึงสามตั๋วเลย ส่งไม้ <laughs> ปอ บ่อ ไก่ ไก้ ไอ้ไก่กับไก้ ไก้นี่มันอันเสียงโทพิเศษใช่ไหม อันโทพิเศษโทเมืองหันก่อ อันไก๋เสียงจัตวาหันก่อ ปอเสียงสามัญหันก่อ อันเปิ้นเอาบ่อมาส่งตางหน้า เนี่ย บ่อส่งไก๋ๆ นี่ก็ได้ หันก่อ บ่ส่งไก้ ส่งโทพิเศษ หันก่อ แถมบ่ปอมันเป๋นอันไก่ ไก้ สระไอ สระไอกู้เนี่ย หันก่อ บ่สนใจ๋ละ อันภาษาล้านนาเปิ้นมีสระไอไม้ อันไม้ลายอย่างตั๋วเดียว หันก่อ อันนี้มันภาษาไทยไปเลย <laughs> มันก็สระไอนะ อันนี้แหละ สระไอกู้ หันก่อ แถมบ่ปอมันเป๋นอันกอไก่ กอกอ หันก่อ กอเนี่ยกู้ หันก่อ มีตั้งหลายอย่าง หันก่อ <laughs> เอกส่ง กอกอ ไอไอ หันก่อ สามอย่างอะนะ <laughs> โอเค ฮิมเมือง ฮิมเมืองนะครับ หันก่อ ต่อไปนะครับ อันกุ้ม หันก่อ มืด ไอ้มืดนี่มันเป๋นอันเสียงโทนะครับ มืด ปอมันเสียงสามัญนะ มืด มืดมันเสียงโทนะครับ หันก่อ เสียงโทปกตินะครับ มืด มืดกุ้ม กุ้มมันเสียงตรี หันก่อ มืดส่งกุ้ม <laughs> ฝุ่นกุ้ม ไอ้กุ้มนี่มันเสียงโทพิเศษโทเมือง หันก่อ อันฝุ่นนี่เป๋นเอก เสียงเอก หันก่อ อันนี้เอกส่งแถมแล้ว หันก่อ อันนี้เอกส่ง หันก่อ อันนี้เอกส่ง หันก่อ ตั๋วเหลือง สุริยาเหลือง ก๋ำลังแดดก้า <laughs> ก้านี่มันเสียงอันโทพิเศษโทเมือง ไอ้แดดนี่มันเป๋นอันเสียงเอกนะครับ หันก่อ เสียงเอกนี่ก็คือเอกส่งนะครับ <laughs> เอกส่ง ส่งก้า แดดส่งก้านะครับ จตุรงค์ ออกยายเป๋นต้า ออกยายเป๋นต้า มันเสียงโทพิเศษ หันก่อ โทพิเศษโทเมือง เป๋นมันเสียงอันจัตวา ยายเสียงสามัญ หันก่อ ออกนี่มันเป๋นเสียงเอกนะครับ เนี่ย ออกต้า เนี่ย มาส่งต้าเนี่ย <laughs> เอาไว้ไก๋ๆ ปู้นก็ได้ หันก่อ เอาไว้ไก๋ๆ ปู้นก็ส่งต้า หันก่อ หันก่อ ออกยายเป๋นต้า <laughs> เอาออกนำไปก่อน หันก่อ เสนานำ ขี่ม้า ม้านี่มันเสียงตรี หันก่อ <laughs> อันขี่นี่มันเป๋นไม้เอกเสียงเอกนะ ว่าขี่ม้า <laughs> โอเคนะครับ อันนี้บ่เอาแล้วเนาะ เอาละ เอาได้ 3 บาทละ โอเคนะครับ หันก่อ ลักษณะก๋านเขียนค่าวของเปิ้นเป๋นอย่างอี้นะครับ ค่าวหงส์หินนะครับ มันถึงเป๋นอันค่าวตี้มันเล่ากั๋นมาตั้งแต่ 300 400 ปี๋แล้วนะครับ เฮาจะมาเล่ากั๋นต่อนะครับ ครับ ก่อนจะไปก็เดี๋ยวขอจิบน้ำก่อนนะครับ ครับ ก็จะเริ่มเดินทางออกกั๋นแล้วนะครับ หันก่อ อันพญาปาลาจะปาวิมาลาเตวีกับพวก <laughs> หมู่ทั้งหลายเนี่ยจะเข้าไปในเวียงวังละ เอาละ เริ่มแล้วครับ ขี่กุญจร <laughs> เอาละ เริ่มขี่จ๊างกั๋นละ ออกจากป่าไม้ ออกจากอันสวนอุทยานน่ะ ป่าไม้น่ะ ปอบ่ไก๋ใก้ฮิมเมือง <laughs> มันก็บ่ใจ้ไก๋ใก้ อันเมืองเนี่ยประมาณ 2-3 กิโลนะก็ <laughs> ประมาณนะ ปอมืดกุ้ม มืดปุ้มกุ้ม ปุ้ม ฝุ่นกุ้ม ฝุ่น ตึงมืดกุ้ม ฝุ่นกุ้ม <laughs> ตั๋วเหลืองไปหมด มันหม่นเหลืองไปหมด โอ้ สุริยาเรือง อันก็ อันตะวันมันก็ค่อยอันเรือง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  แต่ก็ยังก๋ำลังแดดก้า <laughs> ก็แดดมันยังแฮงอยู่นะ เออ มันเป๋น <laughs> จตุรงค์ อันออกยายเป๋นต้า เสนานำ หันก่อ อันจตุรงค์กับอันหมู่ทหาร หมู่อันตังหลายแลนะ <laughs> หมู่อัน หมู่ทหารน้อย ทหารหมู่นะ ก็อันควบคุมนะ เสนานำขี่ม้า <laughs> เอาเสนานำไป <laughs> พญาปาลากับองค์หน่อฟ้า ทรงจ๊างก้านำตัง วิมาลาเต๊า <laughs> วิมาลาเต๊า สำนั่งตังก๋าง ปวงคำวาง กองคำวาง อันนั่งบนอันจ๊างอะ หลังจ๊างเปิ้นมันจะมีอันแหย่งอะ แหย่งนะเปิ้น พระทับคาดมั่นน่ะ อยู่บนแหย่งน่ะ เปิ้นฮ้องว่าแหย่ง <laughs> เปิ้นฮ้องว่าแหย่งนะครับ หลังจ๊างอะ ไปนั่งบนหลังจ๊างบ่ มุขวดี เมียต้นนะครับ สำทัดตี้นั้น สุรกันธาต๋อนนั้น แล้วก็สุรกันธา สลีจันตา ต๋ามหลังเจื้องจั๊นสามนาง ล้วนแต่อั้นลายทอง <laughs> ล้วนแต่อั้นพระเริ่มมีก้า ทองยิบยิบยับยับ ผาสาทนางนั้น นั่นเนี่ย ผาสาทนางตังสามนะ ก็ยก <laughs> สยอง ยกขึ้นลอยเลย โอ้ ลอยตวยมาเลย เป๋นของอินตา ปราสาทนี่มันเป๋นของอันพระอินตาเปิ้นเสก เนรมิตให้ เถิงจักไปไหน ต้องไปต๋ามได้ เหาะสานไปเจื้อนั้น โอ้ เอาละ เอาละ อันสามปราสาทก็เหาะตวยมา ลุบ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  ก้อยๆ มาแล้วก็ <laughs> อันนี้เนี่ยมันเป๋นเนี่ยครับ ครับ อันพญาปาลาจะปาอันวิมาลาเตวีกับอันตึงลูก ตึงลูกไป ลูกอะหยังบ่ฮู้ไปหมดอะ เข้าไปหมดแล้วครับ โอเคแล้วครับ เข้าไปเวียงวังละ <laughs> ครับ อันเรื่องราวจะเป๋นไงก็คอยติดตามกั๋นต่อหน้า แล้วก็เอาต๋อนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ